มาแล้วครับแท็บเล็ตไซส์เล็กน่ารักพกพาง่ายราคาสบายกระเป๋านะครับ มาพร้อมกับหน้าจอนะฮะ 8.7 นิ้ว มาพร้อมกับสเปคครอบคลุมการใช้งานทั่วไป ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่มากถึง 6,400 มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็สามารถใส่ซิมโทรได้ด้วยนะครับ ส่วนราคานั้นเริ่มต้นอยู่ที่ 4,999 บาท นั่นก็คือ Realme Pad mini นั่นเองนะครับผม ส่วนสเปคจะเป็นยังไงไปดูฮะ นี่เลยฮะ Realme Pad mini ฮะน้องใหม่ล่าสุดจากทางค่าย Realme นะครับ เป็นแท็บเล็ตไซส์เล็กนะฮะน่ารักราคาสบายกระเป๋านะครับ เอาใจวัยเรียนสำหรับเจ้า Realme Pad mini ฮะด้านข้างฮะ บอกอยู่แล้วนะครับ Realme Pad mini นะครับผมส่วนด้านล่างของกล่องก็จะเป็นโลโก้นะครับ นะส่วนหน้ากล่องครับก็จะบอกรูปลักษณ์ของตัวเครื่องนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะบอกรายละเอียด ฟีเจอร์หลักๆนะฮะก็คือเครื่องเบาบางนะครับผมหน้าจอ 8.7 นิ้วนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่มากถึง 6,400 มิลลิแอมป์แล้วก็เป็น CPU นะฮะ Unisoc T616 processor นะครับผมแล้วก็ชาร์จเร็วได้ด้วย 18 วัตต์นะครับผมแล้วก็จะเป็น Realme UI Pad นั่นเองนะครับผม ส่วนตัวนี้เช่นเคยครับ เราได้เครื่อง demo มารีวิวให้ดูนะเดี๋ยวเราจะ unbox แกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เปิดกล่องขึ้นมาครับ ว้าว ก็คือง่ายๆเลยในปีนี้นะฮะ Realme นะครับ ค่อนข้างจะทำมือถือหรือว่าอะไรก็ช่างฮะ มันเป็นทรงเหลี่ยมหมดเลยนะครับ เดี๋ยวตัวเครื่องเราก็มาดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ส่วนอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ซื้อ Realme Pad mini วันนี้ได้อะไรบ้าง เป็นคู่มือครับฝั่งนี้คู่มือ ทำซะเบลอเลยนะฮะแต่ไม่มีอะไร เข็มกิมซิม นะครับ ในกล่องนี้น่าจะเป็นสายชาร์จแล้วก็อะแดปเตอร์ นะครับ ส่วนอะแดปเตอร์เนี่ยรองรับชาร์จเร็วนะฮะ 18 วัตต์ฮะ หูฟังไม่น่าจะมีนะฮะ เคสไม่มี คือไม่มีอะไรเลยมีตัวเครื่องสายชาร์จนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไร หมดแล้ว ในส่วนของสเปคนะฮะเจ้า Realme Pad mini ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับหน้าจอ IPS LCD นะครับขนาด 8.7 นิ้วนะความละเอียดอยู่ที่ HD+ นะครับตัวนี้มาพร้อมกับโหมด Sunlight นะฮะก็คือเอาไว้เพิ่มแสงสว่าง ตรงที่โล่งแจ้งนะฮะก็คือกลางแสงแดดนะฮะเวลาเราเล่นก็คือตัวนี้จะมีโหมดนะฮะ Sunlight ก็คือเพิ่มแสงสว่างให้มากขึ้นให้กับหน้าจอนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะฮะ ส่วนตัวนี้นะครับแท็บเล็ต Realme Pad mini ฮะตอนที่เราตั้งค่านะครับก็จะมีโหมดให้เลือกนะฮะใช้สำหรับเด็กหรือว่าผู้ใหญ่นะครับผมก็คือเอาง่ายๆเลยทำมารองรับสำหรับเด็กด้วยนะครับผมเพราะว่าราคาถูกนะฮะ เมื่อเทียบกับเจ้าอื่นๆนี่ถูกเลยทีเดียวนะครับผม ส่วนหน้าจอเราพูดไปแล้วนะสเปคก็คือตัวนี้สเปคของเจ้า Realme Pad mini นะครับให้แรมมาที่อยู่ 3 GB นะครับแล้วก็ ROM นะครับ ROM อยู่ที่32 GB นะครับสามารถเพิ่ม SD card ได้นะสูงสุด 512 GB เลยทีเดียวถามว่า แรมแล้วก็ความจุตัวเครื่องเท่านี้เนี่ยมันน้อยไหม ผมว่าถ้าเมื่อเปรียบเทียบกับราคาไม่น้อยนะครับแล้วก็อย่างมันสามารถเพิ่ม SD card ได้สูงสุด 512 GB เลยทีเดียวนะฮะ เล่นเราแบบว่าจุใจกันเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับชิปเซ็ตนะฮะ Unisoc นะครับ T616 นะฮะ Octa Core 2.0 GHz เรียกได้ว่าเนี่ยเล่นเกมหรือว่าใช้งานอื่นทั่วไปได้อย่างสบายแน่นอนนะครับผม ส่วนกล้องของ Realme Pad mini นะฮะกล้องหลังนะครับ ตัวนี้เลยนะฮะ กล้องหลังอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องด้านหน้านะฮะจะให้มาที่ 5 ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับผม ส่วนโหมดของกล้องนะครับก็จะมีโหมดวิดีโอนะฮะ โหมดวิดีโอถ่ายรูปภาพนิ่งนะครับแล้วก็จะเป็นโหมด Pro พาโนรามานะฮะแล้วก็ ถ่ายภาพแบบต่อเนื่องหรือว่า slow motion ก็คืออันนี้มาครบครันนะฮะ เรียกได้ว่ากล้องในครบครันกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนน้ำหนักของตัวเครื่องครับตัวนี้น้ำหนักอยู่แค่372 กรัมนะครับ ตัวเครื่องบางแค่ 7.6 มิลลิเมตรนะครับ ก็คือภายนอกตัวเครื่องก็จะเป็นทรงเหลี่ยมนะครับผม ส่วนลำโพงนะฮะตัวนี้เป็นลำโพงสเตอริโอนะครับอยู่ด้านบนแล้วก็ด้านล่างฮะลำโพงคู่นะครับส่วนหูฟัง AUX 3.5 ก็ยังให้มานะครับอยู่ที่ด้านบนส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นไมค์แล้วก็รูชาร์จแบบ Type C นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับของ Realme Pad mini นะฮะให้แบตเตอรี่มากถึง 6,400 มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวแล้วก็สามารถรองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ 18 วัตต์นั่นเองนะฮะ ก็คือเอาง่ายๆเลยนะครับ ถ้า คิดตามแบตเตอรี่นะฮะเจ้า Realme Pad ตัวนี้นะฮะสามารถดูหนังได้ นานสูงสุด 15 ชั่วโมงฮะดูแบบต่อเนื่องกันเลยนะฮะ แล้วก็มีระบบ fast charge ด้วยนะฮะถ้าเปรียบเทียบนะฮะกับแท็บเล็ตค่ายอื่นๆนะครับส่วนใหญ่แท็บเล็ตเนี่ยเขาจะให้แบตมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับถ้าราคาประมาณนี้นะฮะ จะให้มาที่อยู่ 5,000 มิลลิแอมป์นะฮะส่วน Realme นะครับอัดมาให้เลยถึง 6,400 มิลลิแอมป์ ก็คือใช้งานกันแบบยาวๆนะฮะแล้วก็จุดเด่นของ Realme Pad เลยนะฮะนั่นก็คือตัวนี้สามารถใส่ซิมได้ด้วยนะครับ ตัวถาดซิมจะอยู่ด้าน ซ้ายมือนะฮะ อยู่ฝั่งซ้าย นะครับผมตัวนี้ใส่ซิมรองรับการโทรนะครับแล้วก็รองรับสัญญาณ 4G นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูลำโพงคู่ครับของ Realme Pad mini
ที่ Shopee โปรดียืนหนึ่งทุกวัน วันจันทร์ช็อปไม่อั้นแจกเยอะกว่าทุกวันกับโค้ดส่งฟรี วันอังคาร happy มีคอยคืน
เอาง่ายๆเลยนะครับสรุปสำหรับเจ้า Realme Pad นะคะน่าซื้อไหมนะฮะในส่วนตัวผมนะครับ ก็คือแนะนำเลยนะฮะน่าซื้อ นะครับ เพราะว่าตัวนี้นะฮะรองรับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นทุกรูปแบบนะครับ ใช้งานในออฟฟิศเรียนนะเรียนออนไลน์ หรือว่าจะเป็นใช้งานทั่วไปอย่างอื่นนะครับตัวนี้ให้ครบมาหมดเลยแบตเตอรี่นี่ฮะ 6,400 มิลลิแอมป์สามารถอยู่ได้ถึง2วันเลยทีเดียวนะครับเอาละครับสำหรับการรีวิวก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับซื้อไม่ซื้อแนะนำว่าให้ซื้อนะฮะรับรองได้ว่าคุ้มแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสเปคตัวเครื่องหน้าจอกล้องนะฮะแบตเตอรี่ ก็คือทำงานได้หลากหลายมากๆนะครับ ตัวนี้จะวางจำหน่ายในวันที่ 11 นะฮะมิถุนายนนะฮะ พร้อมกันทั่วประเทศสั่งซื้อได้ตามตัวแทนของ Realme ทั่วไปได้ทั่วประเทศเลยนะครับ หรือจะเป็นทางหน้าร้านของเราเลยก็ได้นะครับ สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ www.kingphoneshop.com หรือว่าจะเป็น line @kingphone ก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งที่อยู่ด้านล่างนี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ครับผม King Review นะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ